นะคะสวนเกษตรมือเปล่านลินนิพานะคะเราเอาสตอรอเบอรี่มาลองปลูกดูนะก็ออกลูกเหมือนกันนี่ลูกสตอรอเบอรี่เราสวนเกษตรมือเปล่านลินนิพานะคะสตอรอเบอรี่ออกลูกแล เราทำสวนเกษตรรวมๆปลอดสารพิษสวนเกษตรมือเปล่านลินนิพาฟาร์มนลินนิพานะคะนลินนิพาฟาร์มเราปลูกตอตอมะล่ลองมาปลูกดูพื้นที sure. ่บ้านเราก็ออกลูกเหมือนกันนะคะตอตอมะล่ออกดอกเนี่ยกำลังมีลูกเนี่ยสวนเกษตรมือเปล่านลินนิพานะคะ ตอนนี้สตอรมอลลี่ของเราก็กำลังมีลูกนะคะอาตรงน,นี้อาตรงน,นี้